ปฏิเสธไม่ได้เลยเนาะว่าตัวของโลกปัจจุบันนี้ครับมันมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว ไม่ว่าจะเป็นทางด้านเทคโนโลยี ทางด้านเศรษฐกิจและด้านสังคม วันนี้ครับในเรื่องของ IoT เนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่า IoT หรือ Internet of Things เนี่ยมันเป็นในเรื่องของการเชื่อมต่อข้อมูลทุกๆอย่างนะครับเข้ามารวมกันแล้วก็เอาไปใช้เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด ฉะนั้นเองนะครับในเรื่องของ Data ในเรื่องของ IoT นี่แหละครับจะสามารถเข้ามาเชื่อมโยงโอกาส แล้วก็ลดในเรื่องของข้อจำกัดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของธุรกิจหรือการเติบโตในอนาคต IoT หรือ Internet of Things เขาเรียกว่าเป็นอินเทอร์เน็ตของทุกสรรพสิ่งคำว่าทุกสรรพสิ่งหรือว่า things ที่มีตัว S เนี่ยครับมันบอกถึงความหมายของการเชื่อมต่อในเรื่องของ machine to machine หรือว่า hardware to hardware เพื่อที่จะทำให้ข้อมูลเหล่านั้นนะครับเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด IoT เนี่ยเราจะมีในเรื่องของ communication หรือว่าการเชื่อมต่อกันเนี่ยอยู่ใน 2 รูปแบบด้วยกัน รูปแบบแรกครับเราเรียกว่าเป็น one way communication มันเป็นในเรื่องของการรับข้อมูลทางเดียว โดยที่เราเอาไว้ monitor หรือว่าเอาไว้ดูข้อมูลต่างๆ ซึ่งเราจะเห็นในตัวของอุตสาหกรรม หรือว่าหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนต่างๆ เริ่มเอามาใช้งานในเรื่องของการ monitoring ต่างๆ แต่ไม่ได้เอามา action หรือไม่ได้เอามาสั่งการระบบใดๆนะครับรูปแบบที่2ครับเราเรียกว่าเป็น two way communication มันเป็นการส่งและก็รับข้อมูลไปในตัวไปด้วย เราจะเห็นว่าตัวของอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับ IoT ในลักษณะ หรือรูปแบบที่มาเป็นในลักษณะของ two way communication นี่ครับมันเป็นในลักษณะของ smart มากขึ้น ถามว่า smart คืออะไร smart ก็คือระบบอัจฉริยะต่างๆ ระบบ อัจฉริยะก็คือระบบที่สามารถเอาข้อมูลอันนั้นนะครับเอามาใช้งานต่อแล้วก็มีการ action หรือว่ามีการสั่งงานออกไปให้มันเกิดขึ้น เราจะเห็นมากมายครับไม่ว่าจะเป็น Smart Home Smart City ตัวของ Smart Factory หรือว่าตัวของ Smart Watch ต่างๆ นี่แหละครับเป็นเรื่องของระบบอัจฉริยะที่มีความสัมพันธ์และมีความเกี่ยวข้องกับการใช้งานของเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับ IoT ทั้งหมด IoT หรือในเรื่องของการเอาไปใช้งานต่อนะครับผมขออนุญาตแบ่ง element หรือว่าองค์ประกอบของเขาออกเป็น 3 กลุ่มก้อนใหญ่ๆด้วยกันเนาะกลุ่มก้อนแรกครับเราเรียกว่ากลุ่มของ device device ในเรื่องของเทคโนโลยี IoT เนี่ยเรามีไว้ทำไม เรามีไว้เพื่อทำการ get data หรือว่าการเอาข้อมูลต่างๆเนี่ยเอามาจากตัวของสภาวะแวดล้อมต่างๆเนี่ยครับเอามาคุยหรือว่ามาส่งสัญญาณในระบบนะครับอันที่2นะครับในเรื่องของ device เนี่ยเรามาใช้ในเรื่องของการสั่งการต่างๆ การสั่งการไม่ได้บอกว่าอ๋อเขาเป็นมันสมองของระบบเนาะเขาเป็นในเรื่องของการเอาไปทำงานต่อยกตัวอย่างเช่นแอร์ยกตัวอย่างเช่นทีวียกตัวอย่างเช่นนาฬิกายกตัวอย่างเช่นตัวของระบบคอมพิวเตอร์ต่างๆเนี่ยครับเขาสั่งการเองไม่ได้อยู่แล้ว ตัวของ device ในองค์ประกอบอันนี้ของ IoT อะครับมันมีทั้งตัวของการ get data คือเก็บข้อมูลเข้ามา และที่สำคัญเนี่ยมีการ action ออกไปนะครับอันนี้คือ element แรกของตัวของ IoT element ที่2อะครับมันมาพูดในเรื่องของการ communication หรือว่าการ connecting คือการเชื่อมต่อกันเนี่ยนะครับการ communication หรือว่าการ connecting เนี่ยครับผมขออนุญาตแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มก้อนด้วยกันกลุ่มก้อนแรกครับเราเรียกว่าเป็นกลุ่ม wiring ก็คือกลุ่มที่มีการเชื่อมต่อกันแบบสาย มีสายไฟ มีสายตัวของการส่ง Data ต่างๆ อีกระบบหนึ่งของการเชื่อมต่อเราเรียกว่าเป็น wireless ในกลุ่มของตัวของ wireless ก็คือกลุ่มที่มันไม่มีสายนะครับเป็นการเชื่อมต่อกันแบบมันไม่มีสายอ่ะ มันสามารถส่งต่อกันด้วยตัวของข้อมูลผ่านอากาศต่างๆ ได้อย่างมากมาย เราจะเห็นตัวของเทคโนโลยีที่เอามา adopt ใช้ หรือว่าเอามาใช้งานก็พวก ตัวของ Wireless มาในพวกของ Bluetooth มาในเรื่องของตัวของ 5G 4G ต่างๆเนี่ยแต่สิ่งที่สำคัญในเรื่องของการทำ connecting หรือว่าการเชื่อมต่อข้อมูลระหว่างตัวของอุปกรณ์กับระบบในการประมวลผล นั่นก็คือในเรื่องของการส่งสัญญาณ การส่งสัญญาณของตัว connecting นะครับผมแบ่งออกเป็น2 factor ด้วยกันอันแรกเราเรียกว่า range range ก็คือตัวของระยะทางในการส่ง อันที่2นะครับเราพูดในเรื่องของ bandwidth bandwidth ก็คือในเรื่องของการส่งข้อมูลใน 1 หน่วยเวลาเนี่ยครับแต่ละเทคโนโลยีแต่ละตัวของโปรโตคอลในการส่งข้อมูลเนี่ยครับเขามีลักษณะของการส่งข้อมูลที่มันแตกต่างกัน ฉะนั้นเองเนี่ยคนที่เอา IoT ไปใช้งานต้องคำนึงถึงในเรื่องของการเชื่อมต่อของสัญญาณไปด้วย Element สุดท้ายในเรื่องของ IoT เนี่ยเราจะมาพูดในเรื่องของการประมวลผลข้อมูล เราได้ข้อมูลจากการทำเซ็นเซอร์ การเก็บข้อมูลต่างๆ จากตัวของ device ต่างๆ มีการส่งต่อผ่านระบบตัวของ wireless หรือตัวของ wiring เนาะในเรื่องของการประมวลผลเนี่ยครับมันเป็นเรื่องของการทำ big data มันเป็นในเรื่องของการทำ data collecting data ที่เกิดขึ้นเราทำตัวของ big data ก็จริง แต่ในเรื่องของการเอาไปประมวลผลเนี่ยเราจะต้องมาพูดในเรื่องของ AI หรือ artificial intelligence ต่างๆ เพื่อที่จะประมวลผลตัวของข้อมูลต่างๆนั้น แล้วเอาไปใช้ต่อได้อย่างสมบูรณ์ที่สุด ในเรื่องของทั้ง 3 element นี้เองเนี่ยครับมันเป็นในเรื่องของการนำมาเชื่อมต่อกันระหว่างตัวของกลุ่มก้อนของเซนเซอร์ กลุ่มก้อนของอันที่ 2 ก็เป็นกลุ่มก้อนของการ connecting กลุ่มก้อนที่ 3 เป็นระบบประมวลผล จะเห็นได้ใช่ไหมครับว่าไม่ว่าจะเป็น one way หรือ two way เนี่ยลักษณะการใช้งานมันต่างกันถามว่ามีความแตกต่างกันยังไง ในลักษณะของ one way ก็มีเพียงแค่การอ่าน data การ monitoring การดู data ว่าข้อมูลเป็นในลักษณะแบบไหน แต่ถ้าเป็นในเรื่องของ two way communication ทั้ง 3 element นี้เขาจะทำงานทั้งส่งไปและส่งกลับ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันเป็นในเรื่องของ element ที่มันเกี่ยวข้องและมีความสัมพันธ์กับตัวของเทคโนโลยีของ IoT หรือ Internet of Things ที่เราใช้กันอยู่ในปัจจุบันนี้ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยครับมันเป็น challenge หรือว่ามันเป็นความท้าทายของตัวของนวัตกรของนักวิจัย รวมไปถึงในภาคธุรกิจปัจจุบันนี้ เอามาใช้เพื่อทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดของการเอาไปใช้งานต่อ challenge นะครับอย่างแรกของตัวของ IoT เรามาพูดกันในเรื่องของ cost ในเรื่องของต้นทุนต่างๆ แน่นอนอยู่แล้วครับระบบทั้ง 3 element เองเนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีต้นทุนของเขาอยู่ที่ว่าเราจะเลือกใช้แบบไหน หรือว่าดูที่ว่ามันจะคุ้มทุนในลักษณะแบบไหนที่มันก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดหรือว่า benefit ที่มันสูงสุดเนาะอันที่2นะครับมันมาพูดในเรื่องของการ connectivity การ connectivity นอกจากในเรื่องของ cost ในเรื่องของต้นทุนแล้วเนี่ยการเชื่อมต่อนี่ก็สำคัญถามว่าการเชื่อมต่อสำคัญยังไง มันเกี่ยวข้องกับคำว่า speed ครับมันเกี่ยวข้องกับความรวดเร็วในการประมวลผล ถ้าคุณเลือกระบบหรือว่าคุณเลือกเทคโนโลยีที่มีการส่งข้อมูลกันช้า คุณก็มีการประมวลผลที่ช้าตามนะครับ challenge ที่ 3 มันมาในเรื่องของ reliability ถามว่า reliability คืออะไรก็คือความเชื่อมั่นของข้อมูลต่างๆเนี่ยมันมีความเชื่อมั่นระดับไหน อันที่ 4 มันมาในเรื่องของ performance สุดท้ายของสุดท้ายเนี่ยมันมาในเรื่องของประสิทธิภาพของการใช้งานทั้งหมดทั้งมวลอยู่แล้ว ว่าเราจะเอาไปใช้ทำอะไรและประโยชน์ที่มันจะเกิดขึ้นสูงสุด มันเป็นในลักษณะแบบไหน เห็นแล้วใช่ไหมครับว่าตัวของเทคโนโลยี IoT หรือ Internet of Things เนี่ยมันมีประโยชน์แล้วก็สามารถเอามา adapt ใช้กับธุรกิจต่างๆ ได้อย่างมากมาย NIA สำนักงานนวัตกรรมของเราเนี่ยเราเห็นตัวของเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับ IoT ทั้งหมดเนี่ยครับเป็นสิ่งที่สำคัญและที่สำคัญเนี่ยมันเป็นโอกาสของการเติบโตในการสร้างธุรกิจในการสร้างตัวของมิติของสังคมใหม่ในอนาคต IoT หรือว่าตัวของ RD Tech นี่เองนะครับสำนักงานนวัตกรรมเราเปิด call proposal ทุกๆปีอยู่แล้วฉะนั้นเองนะครับผู้ที่สนใจในการที่จะ เอาโครงการหรือว่าตัวของแผนธุรกิจต่างๆ ที่ใช้ IoT นะครับเอามาใช้งานหรือว่ามาสร้างธุรกิจใหม่ๆที่เป็น innovation ที่เป็นตัวของนวัตกรรมที่เป็นธุรกิจเนี่ยสามารถยื่นขอรับทุนจากสำนักงานนวัตกรรมของเราได้เนาะไม่ว่าจะเป็นตัวของ Open Innovation ที่ให้เงินทุนไม่เกิน1,500,000 บาท หรือ Thematic Innovation ที่ให้เงินทุนที่ไม่เกิน 5 ล้านบาท หากท่านใดสนใจในเรื่องของคอนเทนต์นวัตกรรม สามารถติดตามตัวของคอนเทนต์ต่างๆ เหล่านี้ได้จากตัวของ NIA Channel ทุกช่องทางเนาะไม่ว่าจะเป็นตัวของ YouTube Facebook หรือในเรื่องของเว็บไซต์ของสำนักงานนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ